อุ้ยสวยมาก
สวยน่ารักเลยเนาะ
ใส่ออกงานได้เลย บอกเลยใส่ทำงานใส่ออกงานคือเกิดแน่นอนสำหรับรุ่นนี้เข้ารูปเข้าทรงมากนะคะ
ได้เลย
มีไปจนถึง สอง เอ็กซ์ แอล เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋านะคะอันนี้ม่วงนะที่แม่ค้าใส่ชมพูนะลูกค้าจ๋านะคะ detail เป็นคอหัวใจค่ะลูกค้าแต่งเป็นแบบแขนตุ๊กตาน่ารักน่ารักเนาะวงแขนตัวนี้คือค่อนข้างกว้างเลยค่ะลูกค้าจ๋าแล้วก็มีการแต่งนะคะขอบเอวให้เด่นนะคะในส่วนของกระโปรงจะแต่งเป็นกระโปรงบานค่ะเป็นงานผ้าชิ้นๆเย็บต่อกันรอบตัวตอนนี้มาพร้อมความยาวเท่าไหร่คะ
สี่สิบสอง นิ้วค่ะ
สี่สิบสอง นิ้วค่ะลูกค้าขานะคะงานสวยงานดูดีมีสองสีให้ได้เลือกเก็บนะคะแล้วก็มาพร้อมโปรโมชั่นส่งฟรีด้วยค่ะถ้าลูกค้ารับสีม่วงในหุ่นนะคะให้พิมพ์รหัส ที ยี่สิบห้า นะคะแล้วก็ตามด้วยไซส์ได้เลยค่ะถ้ารับชมพูที่แม่ค้าใส่พิมพ์รหัส ที ยี่สิบหก แล้วก็ตามด้วยไซส์ได้เลยนะคะสวยดูแพงมากลูกค้า
ดูแพงดูดีมากๆสำหรับรุ่นนี้ค่ะลูกค้า
ใช่นะคะลูกค้าจัดไปได้เลยเดี๋ยวให้ดูลายผ้าใกล้ๆลูกค้าดู
โอ้โห ลายคมชัดมากสวยมาก
สวยมาก เนาะ
การตัดเย็บคือดีงามมากสำหรับรุ่นนี้ค่ะลูกค้า
ดีมาก ใช่แล้วค่ะน้องเป็นงานซิปซ่อนด้านหลังนะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวแม่ค้าไปต่อรุ่นถัดไปเลยค่ะ